รถอยู่ไหนอ่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการ เริ่มต้นเข้าต่ออำเภอสามง่าม ซึ่งในขณะนั้นมีชายนักเรียนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามง่าม สี่ ราย และไปเสียชีวิตที่โรงน้ำจิ้ม สิบแปด ราย ปกติรายนะครับ โรงพยาบาลพิษณุเวช หนึ่ง ราย ส่วนที่เหลือ
งานที่เกี่ยวข้องที่ที่ตามนายกมาในวันนี้เพื่อจะมาดูแล สถานการณ์ในเรื่องของการพายุพัดถล่มโรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงามนะครับซึ่งเป็นจุดจุดที่มีความแรงมากที่สุดและผู้ดีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากที่นี่ ความเดือดร้อนต่างๆเพื่อรับทราบในตำบลอีกสามตำบลที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ขออนุญาตเปิดทางนะครับ ให้สื่อด้านหลังนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะทั้งนักเรียนและครูด้วยวันนี้ก็ได้สั่งการให้เร่งดำเนินการในเรื่องของการ ฟื้นฟู นะแล้วเดี๋ยวก็ โครงการน่าจะมีขึ้นมาใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วนี่จะนักเรียนได้ พี่น้องชาว อำเภอสามงามใช่ไหมจังหวัดพิจิตรนะจ๊ะที่รักทุกคนนะทั้งหญิงทั้งชายทั้ง ทุกช่วงวัยนะที่มารวมกันที่นี่นะครับวันนี้ผมในนามของนายกรัฐมนตรีในนามของรัฐบาล ในเรื่องของการช่วยเหลือเป็นรายมีอยู่แล้วนะจำนวนเดี๋ยวคงทราบกันทุกคนอาจจะทราบบ้างแล้วล่ะ ก็ขอให้ใช้อย่างเป็นประโยชน์นะครับให้ให้มากที่สุดนะเพราะว่ามันแลกมาด้วยกับการสูญเสียหลายอย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นขอให้ใช้เงินที่อย่างประหยัดที่สุดในการที่จะใช้ดูแลในการซ่อมสร้างบ้านเรือนต่างให้มันมีความแข็งแรงหรือว่ากลับมาเหมือนเดิมไม่งั้นเราก็จะเข้าไปอยู่บ้านไม่ได้ถูกไหม วันนี้ก็ได้สั่งการทั้งพลเรือนตำรวจทหารทุกหน่วยงานให้ช่วยกันดูแลแล้วว่าเอาช่างเชิงมาช่วยระดมกันได้ไหมตัวเราก็ต้องช่วยกันด้วยนะในเรื่องของการทำให้บ้านมันอยู่อาศัยได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่สิ่งที่วันนี้ก็ ในในฐานะนายกก็ต้องคิดล่วงหน้าว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นอีกบ้างไหมมันต้องมันมันมันน่าจะมีการเกิดขึ้นอีกในอนาคตไม่ว่าจะใกล้หรือไกลอ่ะเพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงเคยพูดไปแล้ว นี่คือสภาวะอากาศโลกเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่เคยรุนแรงก็จะรุนแรง อะไรที่ไม่เคยเกิดมันก็จะเกิดเพราะว่านี่โลกมันมีปัญหา เรื่องโลกร้อนบ้างอะไรบ้างทำนองนี้นะผมก็พูดมานานพอควรแล้วล่ะนี่คือสิ่งที่ โลกเขาร้องเรียนขึ้นมาแล้วล่ะด้วยด้วยอย่างเงี้ยเพราะเราจะต้องดูแลรักษาการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าดูแลรักโลกไปด้วยนะจ๊ะ นั่นนะคือสิ่งที่เราฝากไว้ได้ต้องฝากพวกเราทุกคน รัฐบาลไม่เคย ไม่เคยละทิ้งความห่วงใยที่มีให้กับประชาชนไม่ว่าจะรายได้เท่าไหร่ก็ตามหรือว่ารายได้น้อยเนี่ย ท่านต้องดำรงชีวิตอยู่ในความ พอเพียงในระดับหนึ่งก่อนให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็มีการพัฒนาต่ออะไรต่อมันก็จะต่อยอดไปให้ทางที่ดีขึ้น ลูกหลานครอบครัวก็ต้องมั่นคงแข็งแรงเข้มแข็งนะครับทั้งนี้มันเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยของคนไทยนะครับก็ฝากพวกเราช่วยกันดูแลให้ดีที่สุด ก็ ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ส่วนราชการทุกคนที่เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีนะตรงกับที่ที่พูดมาทั้งหมดนี้แล้วก็เหลืออย่างเดียวคือการปฏิบัตินะจ๊ะช่วงนี้บ้านใครที่ยังเข้าบ้านไม่ได้เลยมีไหมยกมือสิ ไปทั้งหลังนะ นะแล้วเดี๋ยว ก็ เขาตำรวจอยู่แล้วล่ะนะแต่ตอนนี้หาที่อยู่ให้ได้ก่อนมีญาติเยอะอยู่ได้ด้วยใช่ไหมเออ คนไทยต้องรักกันแต่ญาติไม่ญาติก็ถ้ามันถ้ารักกันสักอย่างนะก็พอดูแลกันได้บ้างเนาะ เราต้องไม่แตกแยกกันทั้งหมดอ่ะนี่คือประเทศไทยของเรานะจ๊ะ เออเดี๋ยวเนื่องจากวันนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ อะไรกฎหมายอยู่อะไรอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องการแจกของอะไรต่างๆก็ให้ทางปลัดสำนักนายกรองปลัดเป็นผู้ดำเนินการนะ กับร่วมกับของกระทรวงมหาดไทยเลยนะในการที่จะมอบของ อะไรอะ ของใช้ที่จำเป็นนั่นเนี่ยทำนองเนี้ย ถุงยางชีพอะนะก็ไปก่อน อย่างน้อยก็มีข้าวปลาอาหารกินใช่ไหมเนาะเงินทองเดี๋ยวก็ทยอยเบิกมาสั่งไปหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครที่ติดขัดอะไรต่างๆก็ประสานให้ดีแล้วกัน ข้อสำคัญคือถ้าทุกคนมีหลักฐานมันก็จบแล้วล่ะใช่ไหมแล้วก็มีการเดินสำรวจอยู่แล้ว นะขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับ คนอื่นด้วยเราถึงจะเจริญเข้าใจไหมเนาะ โอเคนะจ๊ะนะ รักทุกคนแหละเหมือนเดิมอ่ะนะ ยิ่งเวลาเป็นเหตุการณ์อย่างนี้มายิ่งรักมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า คนไทยหัวใจ เดียวกันนะหัวใจความรักความสามัคคีและความห่วงใย นะมีอุดมการณ์นะครับในทางที่ดีที่ถูกต้อง นะครับขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งขอให้อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกเลยในพื้นที่นี้หรือพื้นที่อื่นที่ใดก็ตามไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ควรจะระวังนะจ๊ะในโอกาสต่อไปนะขอบคุณทั้งท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ปอพต่างๆในพื้นที่กรมสุขภาพจิตเจ้าที่ต่างๆทุกคนเขาระดมมาแล้วเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าคิดอะไรไม่ออกปรึกษากรมสุขภาพจิต เขาจะพูดให้เรา รู้สึกสงบขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยทำนองเนี้ยหรือไม่ก็พระเพลิก็มีอยู่แล้วนะจ๊ะโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาวิธีการทำให้โรงเรียนได้สอนต่อเรียนต่อโดยที่ไม่ต้องหยุดงานใช่ไหมท่านรัฐมนตรีศึกษาท่านพูดมาแล้ว เออ แต่เมื่อกี้เห็นบินมาเห็นน้ำท่าก็บริบูรณ์ดีนี่ใช่ไหม ถูกไหม มันของเราอยู่ในพื้นที่ชลประทานด้วยป่ะ ใช่ไหม ก็สามารถทำนาเมื่อกี้เห็นนาข้าวขึ้นตึงเลยฮะ ก็ยินวันนี้ก็ได้ข่าวว่าข้าวของเราก็ราคาราคาเริ่มจะดีขึ้นในการส่งออกนะแต่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเกษตรมันแข่งขันกันเยอะแล้วมันลบกันเยอะไง ปัญหาเราคืออย่างเดียวคือความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์ข้างนอก อุปสงค์อุปทานมันไม่ต้องกันนะไอ้เราอยากขายนะมีขายเยอะแต่เขาไม่มีกำลังซื้อเราก็บัวไปลบกันอยู่ แต่เราอย่างไงเราก็มีข้าวกินเราไม่อดตายเพียงแต่ว่ารายได้จะลดลงเราก็รัฐบาลก็ต้องพยายามจะต้องมาช่วยในสิ่งที่ทำได้นะจ๊ะ ไม่เคยทอดทิ้งพวกเราอะตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับก็หวังไม่ยิ่งว่าพวกเรานั้นจะได้อะไรที่มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยในอนาคตนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ ก็ แบ่งให้มีหลาน แม่แม่ก็ได้ สองแล้ว คนนะจ๊ะนะ ขอบคุณนะครับในน้ำใจของพวกเราทุกคนนะจ๊ะ นะ เราต้องรักกัน
ทุกอย่างใจ ว่ามีทุกคนทำอะไรไม่ได้
มาตอนนี้ ครอบครัวอะไร
อายุเท่าไหร่แล้วเรา นะ ครอบครัวว่าอะไร
ตอนใส่รองเท้าไม่ถ่ายนะครับ โอเคได้พัก
นี่ญาติใช่ไหม
ญาติกับครูกับหลาน ในด้ง
อันนี้เป็นใครจ๊ะ ภรรยาเฉยๆยกมือ
พ่อเด็กครับ
สองคนสองคนเด็กด้วยหลานด้วยเนี่ย เป็นลูก
เนี่ย
ลูกอะไรเป็นอา
พ่อของเด็กเหรอ
มีครอบครัวยัง นะ
แล้วเด็กอยู่กับพ่อแม่หรืออยู่กับปู่อ่ะ หืม
ดูแล แรงก็ไม่ไหวเหนื่อย เอาละ นะหลาน